ธรรมชาติให้เวลามาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นหนึ่งวันไม่ผิดเพี้ยน ท่านจะเป็นเศรษฐีหรือยาจกไม่วกเวียน ใครจะเปลี่ยนให้มีค่าดูน่าสนใจ อย่ามัวรอให้มีเวลามามากๆ เพราะมันยากจะมีได้ดังใจหวัง ต้องมุ่งมั่นเสาะแสวงหามาดังตั้งใจ จึงจะได้สมหวังดังใจปอง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร แล้วก็มีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามา ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านสามารถพิมพ์คำว่า บี ไอ จี โอ เอ็น อี ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า แค่นี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายกัน สามารถที่จะเข้ามาทำความรู้จักกัน ทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผม ได้ทุกวันนะครับ ได้ทุกวันนะ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ ที่สำคัญก็จะเป็นมีดยุคกลางนะครับ เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ ของวัดหนองโพของเรานี่แหละนะครับนะก็ เนื่องจากว่าในหลายๆคลิปในหลายๆวิดีโอส่วนใหญ่ผมก็จะได้นำเอา เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แล้วก็เป็นมีดด้ามงาฝักงา แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้นำเอา มีดด้ามงาฝักไม้ ที่สำคัญวันนี้ก็จะนำเอาเป็นมีดปากกานะครับ หรือว่าเป็นมีดสริกานะครับ เป็นมีดสริกาขนาดจิ๋วเล่มนี้ นะครับ ที่จะนำมาให้ท่านได้ชมนะในวันนี้ นะครับนะอย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับ โทรมาได้ทุกๆวันนะครับ ทุกๆเวลานะครับ ก็เปิดทุกวันนะครับ เปิดตลอดสายของผมว่ากันง่ายนะครับ นะพูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และก็นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของมีดหมอต้องบอกว่าเป็นมีดที่นะคนค่อนข้างที่จะนิยมนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมต้องบอกว่า เป็นมีดที่ใครๆก็ต้องการต้องบอกว่านะครับนะวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันจะนำเอามีดขนาดจิ๋วนะครับนะเล่มนี้นะครับเป็นมีดขนาดจิ๋วเล่มนี้มาให้ท่านได้ชมกันนะครับ เอาล่ะนะครับก็จะไม่นะ เกริ่นให้เยอะก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนี้ผมก็จะ พยายามที่จะใช้เวลาสั้นๆนะครับปกติผมก็ได้ทำในเมื่อก่อนนี้ก็จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานไปตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงไปถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ ช่วงนี้ผมต้องการที่จะตัดเวลาลงมานะครับให้เหลือประมาณสักยี่สิบนาทีกว่าๆหรือเต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะครับ นะ ก็ เอาละนะครับวันนี้จะมาเยี่ยมชมกันเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่ผมจะนำมาให้ท่านได้ชมนะครับนี่นะก็ เป็นมีดที่เป็นมีดขนาดจิ๋วนะครับนะเป็นมีดขนาดจิ๋วที่ ใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองนะวันนี้ก็จะนำมาให้ท่านได้ชมเผื่อท่านต้องการที่จะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะ นะก็จะได้นะครับรู้รูปแบบนะครับว่า ถ้าต้องการมีดปากกาหรือว่ามีดสาลิกานะครับนะสักเล่มหนึ่งก็ ท่านก็จะได้เห็นรูปแบบว่ากันง่ายนะครับนะมีดปากกาเป็นอย่างไรนะครับมีความยาวแค่ไหนนะครับจริงๆอยากจะบอกนะครับมีดของหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะ ถ้าพูดถึงขนาดของมีดนี่ก็มี หลากหลายด้วยกันนะครับนะก็อยู่ประมาณสัก ห้าหก ขนาดนะก็อย่างเช่นนะครับแบบที่หนึ่งก็อย่างที่ผมถืออยู่นะเป็นมีดสาลิกา มีความยาวตั้งแต่ หนึ่งนิ้วนะครับแต่ไม่เกินสามนิ้วนะหนึ่งนิ้วจุดห้าประมาณนี้แต่ไม่เกินสามนิ้วอันนี้เขาเรียกว่ามีดสาลิกา แต่ถ้าเกินสามนิ้วขึ้นไปนะครับไปถึงห้านิ้วนะหกนิ้วนี่ก็อยู่ที่เป็นมีดปากกา นะมีดปากกานี่ก็จะเป็นมีดลักษณะนะครับมีสองแบบแบบที่หนึ่งก็จะเป็น เรือดอกจำปีนะด้ามดอกจำปีแล้วก็จะเป็นด้ามตัดนะก็มีเช่นเดียวกันนะครับแม้กระทั่งสาลิกาก็มีเหมือนกันนะครับมีดอกจำปีกับด้ามตัดว่ากันง่ายนะ แล้วก็ที่นะครับนะมากกว่า เจ็ดนิ้วนะครับหกเจ็ดนิ้วขึ้นไปนี่เป็นมีดขนาดพกพาอันนี้ถือว่า เป็นขนาดที่สามนะขนาดที่สี่ก็จะเป็นไซส์กระเทยนะเป็นขนาดที่ ตั้งแต่เจ็ดนิ้วนะครับไปถึงสิบนิ้วประมาณนี้แต่ถ้าเกินสิบนิ้วขึ้นไปนะครับสิบสอง สิบสาม สิบห้านิ้วนี่เขาเรียกว่ามีดควานช้างนะอันนี้เป็นแบบที่ห้าแล้ว นะครับแต่ถ้าใหญ่กว่านั้นขึ้นไปนะครับนะสิบห้าถึงยี่สิบกว่านิ้วนี่เขาเรียกมีดควานช้าง นะหรือถ้าเป็นขนาดใหญ่เขาเรียกว่าอีเน็บว่ากันง่ายนะครับนะเป็นมีดควานช้างรวมแล้วก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหก ขนาดนะครับนะมีตั้งแต่สาลิกาปากกาขึ้นไปพกพา นะแล้วก็ไปไส้กระเทยไปนู่นแหละครับควานช้างถึงนู่นนะครับมีดอีดาบนะมีดอีดาบนะครับนี่ก็ประมาณหก หกประมาณหกแบบนะครับหกรูปแบบนะอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้เห็นมาท่านได้ชมนะครับเป็นมีดเล่มนี้นะเป็นมีดเล่มนี้นะครับก็ ขออนุญาตก็คือลองขยายนะครับมาขยายให้ท่านได้เห็นความ ภายนอกของมีดเล่มนี้นะของมีดเล่มนี้นะครับนะเอาล่ะนะครับพอมาถึงตรงนี้ก็จะมาชมกันเลยนะมาชมกันเลยอันนี้คือให้ท่านชมแบบนะครับภายนอกนะทีนี้ก็ จะให้ท่านชมในเรื่องของ นะครับนะเดี๋ยวลองโฟกัสให้ดูโฟกัสให้ดูในเรื่องของมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดปากกาอ่าเป็นมีดสาริกานี่นะครับ ความงดงามของมีดเล่มนี้ต้องบอกว่านะครับนะยิ่งดูยิ่ง ยิ่งดูนะครับนะยิ่งซูมนะครับให้ท่านเห็นนะยิ่ง นะ เนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์นะของมีดยุคกลางที่สำคัญมีดเล่มนี้จะเป็น ศิลปะนะครับเป็นศิลปะของช่าง ช่างสอนนะช่างสอนเป็นมีดยุคต้นๆของช่างสอนว่ากันง่ายนะครับ นี่เอามาให้ท่านได้เห็นมาท่านได้ชมนะครับนะเป็นแบบนี้นะครับยิ่งดูยิ่งเต็มไปด้วยความเรียกว่าความงดงามนะครับแม้ นะเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นนาคกับเงินนี่เป็นนาคกับเงินนาคอยู่ตรงไหนล่ะนะครับนี่นะครับนาคอยู่ตรง เป็นแหวนแหวนนะครับนะนาคเนี่ยเป็นแหวนนะก็นะครับ นี่เอาเอามาให้ท่านได้เห็นมาท่านได้ชมนะครับ นะหลักๆในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับผมจะไม่ได้เน้นสอนนะแต่ต้องการที่จะมาให้ท่านได้ชมของจริง นะลักษณะมีด ปากกาหรือว่ามีด สาริกานะครับเป็นแบบไหนอย่างไรนะแต่ที่ผมถืออยู่นี้เป็นมีดสาริกานะครับมีความยาวรวมด้ามฝักก็อยู่ที่สองนิ้วนิดๆนะสองนิ้วกว่าๆนะครับนะก็ไม่เกินสามนิ้ว นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เอามาให้ท่านได้เห็นมาท่านได้ชมนะ เอ่อนะครับนี่ก็ ดูตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความงดงามนะที่สำคัญก็จะเป็นมีดนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นมีดชั้นครู นะเป็น เป็นมีดที่เขาเรียกเป็นพิมพ์นิยมนะผู้คนหากัน มากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะ นิยมนะครับใช้กันเป็นมีดลักษณะแบบนี้นะก็ ที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะก็จะเป็นในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับเป็นมีดที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กันจะไม่ได้เบาช้ำมากว่ากันง่ายนะ การดูมีดที่ดีนั้นนะครับก็เน้นไปดูที่ความเก่าและก็ความเป็นธรรมชาติและก็ความเป็นจริง นะแล้วที่สำคัญนะครับถ้าใครต้องการอยากได้มีดดีๆสักเล่มหนึ่งนะครับก็ผมแนะนำท่านนะด้วยความจริงใจนะครับก็ ท่านอย่าไปดูที่ราคานะครับนะเวลาต้องการมีดสักเล่มมีดดีๆสักเล่มมากันยังไงนะครับนะให้โฟกัสไปดีไปดูที่ความใช่นะครับส่วนราคาตามมาทีหลัง นะหลักๆต้องไปดูที่ความใช่ก่อนนะครับนะว่ามีดที่ท่านต้องการนั้นที่ท่านกำลังหานั้น นะครับมีความใช่หรือเปล่านะถ้าหากว่าเห็นว่าใช่แล้วนะครับนะก็ ราคาก็มาคุยกันว่ากันง่ายนะก็อยู่ที่คนสองคนนะอยู่ที่คนสองคนนะครับอยู่ที่ความแฮปปี้อยู่ที่ความพอใจของคนสองคนว่ากันง่ายนะครับ นะเมื่อท่านพออกพอใจแล้วนะครับท่านมองว่าใช่แล้วนั่นแหละครับนะเรื่องราคาก็ไปคุยกันจริงๆนะพูดถึงเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนี่ก็ เป็นของที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ นะครับนะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ว่ากันง่ายนะครับอยู่ที่คนมองเห็นจริงๆเห็นประโยชน์ นะครับนะเห็นมูลค่าว่ากันง่ายนะครับนะก็ถ้าพูดถึงเงินนี่ก็คงจะพูดไม่ได้นะครับแต่ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะประเมินค่าได้จริงๆเพราะว่าถ้าคนมองเห็นเนี่ย เรื่องเงินเป็นเรื่องเล็กนะครับนะเรื่องเงินเป็นเรื่องเล็กแต่ว่า ประโยชน์นะที่ท่านมองเห็นที่ท่าน เห็นในเรื่องของภายในมากกว่าว่ากันง่ายนะครับนะบางคนเนี่ยเวลาไปหามีดต้องการมีดสักเล่มหนึ่งเนี่ยนะครับก็มักจะพุ่งไปที่ในเรื่องของราคา ลืมดูไปว่ามีดใช่หรือเปล่าประมาณนี้นะบางคนก็ไปหลงความสวยนะบางคนอย่างนั้นนะ ไปหลงความสวยไปหลงหลงความ งดงามนะครับจริงๆความสวยเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าอย่างที่ผมบอกนะ ถ้าอยากได้มีดที่ดีเนี่ยอย่าเอาความสวยนะครับอย่าเอาความอยากอย่าเอา เขาเรียกว่าออกหน้านะอย่าเอานำหน้านะครับคนที่จะได้มีดที่ดีนะหนึ่งต้องเอาความรู้นำหน้านะครับนะสองคือต้อง อ มองเห็นความใช่ว่ากันง่ายนะครับนะอืมนะอย่าเอาความอยากนะเพื่อเข้ามาเช่าหาบูชานะครับนะก็แนะนำให้ท่านได้ อยากให้ท่านมองเห็นความใช่ก่อนว่ากันง่ายนะครับ นะในมือหนึ่งมีดหนึ่งเล่มนะครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะส่วนที่หนึ่งเขาเรียกว่าฝักนี่แหละนะส่วนที่สองเขาเรียกว่าด้ามนะครับส่วนที่สามเขาเรียกว่าใบนะนี่เรียกว่าใบนะครับก็ พูดถึงใบก็จะ ถอดให้ท่านได้ชมนะถอดให้ท่านได้ชมก่อนนะครับ อ่านี่ก็เดี๋ยวขยายนะครับให้ท่านได้อ่าเขาเรียกว่าโฟกัสให้ท่านได้เห็นของจริงนะครับให้เห็นชัดมากที่สุดว่ากันง่ายนะครับ นี่นะก็เป็นมีดเล่มนี้นะครับนี่นะพูดถึงฝักก็ มองตรงไหนอย่างไรก็มีแต่ความเก่าก็ต้องมีแต่ความงดงามว่ากันง่ายนะครับที่สำคัญเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับเป็นมีดยุคต้นๆของช่างสอนนะ อ่านี่นะครับ นะก็ท่านดูนะครับว่านะ ความงดงามนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านได้มองนะครับนะเห็นชัดที่สุดนะครับนะให้เห็นความ ชัดเจนให้มากที่สุดว่ากันง่ายนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้นี่นะเป็นมีดเล่มนี้นะครับ พยายามให้ท่านได้เห็นในเรื่องของส่วนของแหมนะครับของแหมให้ นี่นะนะครับอ่านี่ก็พยายามจะนะครับ ให้เห็นความใช่ให้เห็นความชัดเจนในเรื่องของแหมเพราะว่าเป็นจุดสำคัญนะครับเรื่องแหมนี่ถือว่าเป็นจุดสำคัญมากๆนะให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ นะอ่านะครับนี่แหมตั้งแต่ นะครับนะปลายด้ามนะตั้งแต่ปลายด้ามนะครับมาถึงส่วนกลางแล้วก็มาถึงนี่เลยนะครับโคนของด้ามเลยนะก็ อย่างที่บอกนะครับว่า งดงามมากๆนะครับนะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีที่เสียหายเลยว่ากันง่ายนะครับเป็นมีดที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้าง มากเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะจะเป็นในเรื่องของแหมไข่ปลาเส้นลวดนะครับนะอันนี้เขาเรียกเป็นแหมเจ็ดเก้านะเป็นแหมเจ็ดเก้านะครับ นะเอาละนะครับก็ลองมาดูกันดูนะลองมาดูกันดูนะครับว่านี่นะ เออนะครับนะก็เมื่อกี้ให้ท่านได้เห็นภายนอกนะครับให้ได้เห็นภายนอกนะทีนี้ก็ เราก็มาดูในส่วนของเรื่องภายในนะครับมามาดูในส่วนของเรื่องภายในนะ อ่านะครับมันเล็กเกินนะครับมันเล็กเกินจนเรียกว่าจะจับแทบจะไม่ติดนะครับจะหลุดมือไปอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือความ เก่าของภายในนะเก่าของภายในนะครับนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นด้ามนะครับนะเป็นปลายด้ามนี่นะอ่าด้ามนี่นะครับ ให้ท่านได้เห็นปลายด้ามของ นะระหว่างด้ามกับฝักนะครับก็จะ balance กัน match กันว่ากันง่ายนะครับ match กันนะนี่นะก็นี่ให้ท่านได้ นะครับให้ท่านได้เห็นความนะครับนี่นะส่วนในด้ามเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะของด้ามเป็นอย่างนี้ นะอ่านี่พยายามให้ท่านได้ดูความเก่าความ เป็นธรรมชาตินะครับอย่างนี้เอาละนะครับก็จะขออนุญาตก็จะวางนะครับวางในส่วนของ เอ่อเขาเรียกว่านะครับในส่วนของ ฝักไว้ก่อนในส่วนของฝักไว้ก่อนนะครับทีนี้ก็มาให้ท่านได้ดูในเรื่องของ ใบมีดนะครับใบมีดเล่มนี้นะนี่นะครับก็ นะครับก็เห็นความนี่นะก็ พยายามจะให้ท่านได้ หามุมนะครับหามุมที่แสงมันไม่สะท้อนมากว่ากันง่ายนะนี่นะครับก็ นี่เป็นเป็นเป็นเล่มนี้นะครับเป็นเล่มนี้นะอันนี้ในส่วนของใบ นะใบมีดก็นะครับนะอย่างที่ผมได้ เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะถือว่าในส่วนที่สามก็คือในเรื่องของใบนะ นี่นะครับส่วนที่สามเป็นเรื่องของใบนะพูดถึงใบมีดเล่มนี้ก็ท่านดูนะครับนะ ผิวของเหล็กนะก็จะ เต็มไปด้วยนะครับคราบไคลเต็มไปด้วย เป็นสนิมนะครับเป็นสนิมนะเป็นสนิมขุมเล็กๆนะครับสนิมละเอียดนี่นะนี่นะครับนะพยายามจะ ให้ดูยังไงนะครับนะกล้องมันจะ นี่นะครับนะให้ท่านได้เห็นความเป็นธรรมชาตินะเห็นความเก่า นะครับของมีดเล่มนี้นะนี่นะครับนะ เป็นมีดขนาดจิ๋วเป็นมีดขนาดเล็กนะครับนะมองตรงไหนอย่างไรก็ ก็ไม่รู้ถ้าถามผมนี่ก็ เต็มไปด้วยความเขาเรียกว่า ความเก่า นะความเป็นธรรมชาตินะครับความเข้มขลังนะเป็นเป็นอีกหนึ่ง ในเครื่องรางที่ อ่าเป็นมีดเขาเรียกว่ายอดนิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะผู้คนค่อนข้างที่จะ หากันนะครับนะหากันค่อนข้างที่จะเป็นมีดที่หาดูได้ยากนะแบบนี้นะ นะครับในอ้อเรียนให้ท่านอย่างนี้นะครับนะท่านดูนะในช่วงของ ที่สำคัญเป็นเสมาใบโพเต็มใบ นะครับเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะนี่พยายามจะ ให้ท่านดูนะครับนะให้ท่านดูความ เก่าความงดงามเป็นแบบนี้นะครับนะเป็นแบบนี้นะพยายามจะ ดูพลิกซ้ายพลิกขวานะให้เห็นทุกมุมทุกด้านให้เห็นทุกแง่ทุกมุมนะครับเกี่ยวกับมีดเล่มนี้นะ ท่านดูใบมีดนะครับนะเต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยสนิมนะครับนะคราบไคลตรงนี้จะเป็นออกสี เทาไอออกสีแบบ เป็นปื้นๆนะครับเป็นเป็นตะไคร่น้ำอ่ะเป็นแบบนั้นนะเป็นตะไคร่ออกสีดำๆนะครับตามร่องแนวซ้อร่องอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะ เต็มไปด้วยคราบไคลความเก่านะครับความเก่านะ ที่สำคัญนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปนะในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยก็ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะมันก็จะมีในสามส่วนด้วยกันนะแต่ส่วนที่สี่เนี่ยนะ อ่าก็ถือว่าแยกออกมาอีกสักส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่สี่ก็แล้วกันนะครับเขาเรียกว่าในส่วนของถ้วยหรือเรียกว่ากันนี่นะกันรัดมีดนะครับนะ อ่า ในกันก็จะมีในส่วนของแหมรัดอยู่ นะครับนี่ที่เขาเรียกว่าแหมเจ็ดนี่ก็ เป็นลวดเจ็ดเส้นนะกับเก้าเส้นนะแหมเจ็ดเก้านี่มีดแบบนี้เขาเรียกแหมเจ็ดเก้าก็อยู่ในหลักของ อ่าในศาสตร์นะครับนะในศาสตร์ ของมีดว่ากันง่ายนะครับนะ แหมเจ็ดนับยังไงดูอย่างไรนะครับนี่นะเส้นลวดที่เหนือแหวนขึ้นไปนะครับนะที่สำคัญมีดแบบนี้เขาเรียกมีดสองกษัตริย์มีดสองกษัตริย์ก็ มีนาคกับมีเงินนะมีนาคกับเงินว่ากันง่ายนะครับแต่ถ้าเล่มไหนมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทองส่วนใหญ่จะ เป็นนี่นะครับนะอยู่ในเส้นลวดเส้นใหญ่ๆนะถ้าถ้าเส้นนี้เป็นสีทองเมื่อไหร่นะ เขาจะเรียกว่ามีดสามกษัตริย์ทันทีอ่าประมาณนี้นะครับเขาจะเรียกว่ามีดสามกษัตริย์ทันทีนะ อ่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะแต่ถ้าเกิดว่านะครับเป็นลักษณะที่เห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับเขาเรียกเป็นมีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามี นะครับมันจะมีนี่นะอ่านี่ครับนี่มันจะมีเงินอ่ามันจะมีนาคเนี่ยนะมันจะมีอันนี้เขาเรียกว่าเงินนะครับ นะแล้วก็หน้าพอขึ้นมานะครับนะนับเส้นลวดนะข้างล่างจะเป็นสามเส้นนี่นะครับสามเส้นแล้วก็เส้นกลางนี่ก็จะเป็นเส้นใหญ่เป็นเส้นที่สี่ นะแล้วก็นับขึ้นเหนือจากเส้นที่สี่ขึ้นไปนะครับเป็นเส้นลวดเล็กๆนะนะก็คือเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดนะครับยันขอบนี้เลย นะแต่ทีนี้พอมาดูแหมเก้านะแหมเก้าข้างล่างก็สามเหมือนกันเนี่ยเส้นใหญ่เป็นเส้นที่สี่ นะครับก็นับขึ้นมานะห้าหกเจ็ดเนี่ยนะครับตรงไข่ปลาอ่านี่นี่นะเป็นห้า เป็นหก นะครับ อ่าห้านี่นะ อ่าเดี๋ยวนะครับอ่ามองไม่ชัดนะ อ่านี่นะครับนะข้างล่างนะครับข้างล่างข้างล่างก็จะเป็นทั้งหมดสามเส้นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะข้างบนนะก็คือเส้นเล็กๆเนี่ยนะครับเส้นเล็กๆนี่ก็อยู่เหนือกันนี่นะ นี่นะครับก็จะเป็นแหมเจ็ดเก้านะเป็นมีดที่จิ๋วนะครับนะแต่แจ๋ว ว่ากันง่ายนะครับ นี่พยายามจะให้ท่านได้ดูนะครับนะความเป็นธรรมชาติของมีดเล่มนี้แหละนะ ที่สำคัญนะครับมีดในยุคต้นๆนะของ หลวงพ่อเดิมนี่ก็ ยุคนั้นจริงๆจะไม่ได้เน้นในเรื่องของเขาเรียกว่าอักขระนะครับมากเกินไปก็เนื่องจากว่า ส่วนใหญ่นี่ก็จะตอกลายเมื่อตอกลายเสร็จปั๊บก็จะเน้นนะครับมวลสารสำคัญต่างๆเนี่ยจะบรรจุลงไปในถ้วยนี่นะ ผมถึงบอกว่าถ้วยนี่เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับในตัวมีดนะก็เนื่องจากว่าเป็นส่วนที่ ถ้วยที่ผมชี้อยู่นี่นะ อ่าเป็นส่วนที่บรรจุมวลสารนะเป็นจุดที่รับมวลสารสำคัญสำคัญอย่างเช่นเกศาหลวงพ่อก็ดีจะเป็นตะกรุดนะครับแผ่นทองเหลืองทองแดง มวลสารต่างๆสำคัญเนี่ยจะบรรจุลงนี้ทั้งหมดนะครับเมื่อบรรจุแล้วก็จะปิดด้วยนะก็จะปิดด้วย ข้างนี่นะที่ท่านเห็นอยู่นะครับ นะก็จะนะจะฝ้านิดหนึ่งนะครับนี่นะ บรรจุก็จะเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างประมาณนี้นะครับปิดอย่างนี้นะที่เห็นอยู่นะครับ อมองเห็นนะ นะครับนี่จะปิดด้วยข้างอย่างนี้นะครับก็นะบางทีกล้อง เลื่อนไปเลื่อนมาก็ฝ้าอยู่นะครับทีนี้ก็มาดูในส่วนของ ที่เหน็บนะครับที่เหน็บก็เป็นเงินนะที่เหน็บนะปากกานะครับก็เป็นเงิน นะและที่สำคัญก็มาดูในส่วนของ ด้ามนะครับส่วนของ ปลายด้ามนะ หลายท่านก็ถามผมมาอาจารย์ Nakarin ครับทำไมมันงาไม่ใช่เป็นสีขาวเหรอประมาณนี้นะก็เรียนท่านตรงๆนะครับว่าการเวลาจะทำให้งาเปลี่ยนไป นะที่สำคัญนั้นในส่วนของด้ามเนี่ยก็จะ ผ่านการสัมผัสมาค่อนข้างเยอะนะผ่านการสัมผัสมาค่อนข้างเยอะต้องเรียนท่านอย่างนั้นนะครับนะก็เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยก็ การกินมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนกินหวานบางคนกินเปรี้ยวบางคนกินเค็มนะเปรี้ยวหวานมันเค็มประมาณนี้นะ อ่านะครับเพราะฉะนั้นเหงื่อของคนเนี่ยก็จะมีเปรี้ยวแล้วก็มีหวานมีเค็มประมาณนี้นะ นี่แหละครับก็ทำให้สีงานี่ก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเปลี่ยนไปตามที่ได้ถูกสัมผัส นะจึงออกมาเป็นสีน้ำตาลบ้างเป็นสีออกเทาๆบ้างประมาณนี้นะครับน้ำตาลเข้มมาประมาณนี้นะแต่ก็ยังยังไงก็ยังเห็นลายของงาโชว์อยู่นะครับนะนี่เป็นงาแท้งาธรรมชาติว่ากันง่าย นะไม่มีอะไรที่จะมา เขาเรียกว่าไม่มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับนะแต่ที่เห็นเป็นออกสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยก็เนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกนะครับนะการเวลามันทำให้ งาก็คือเปลี่ยนไปนะครับนะ บาง บางบางชิ้นนะบางเล่มก็แตกนะครับแตกลายงาค่อนข้างเยอะนะแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ลายธรรมชาติของเขานะครับนะลายความเป็นธรรมชาติของเขานะครับนี่ท่านจะเห็นไซส์นะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นมรกตเลยนะความงดงามของมีดเล่มนี้นะครับ ที่เหน็บก็จะเป็นเงินนะครับเป็นเงินเช่นเดียวกันนะเงินสมัย ต้นๆสมัยก่อนว่ากันง่ายนะก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นอย่างนี้จริงๆนะ เอาล่ะนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะก็ผมพยายามจะรักษาเวลานะครับจะไม่ให้เกินสามสิบนาทีว่ากันง่ายนะ ก็ได้นำเอานะครับนะมีดเทพศาสตราหรือว่ามีด ปากกาสาลิกานะครับนำมาให้ท่านได้ชมนะนำมาเสนอนะครับก็มี ความยาวนะครับนะก็ไม่ถึงสามนิ้วสองนิ้วกว่าๆนะสำหรับเล่มนี้นะ สองนิ้วกว่าๆนะครับมาให้ท่านเห็นได้ชมนะครับวิธีการชมวิธีการดูมีดนะครับอย่างที่ผมได้เคยเรียนเอาไว้นะก็ หลักๆเลยนี่ผมก็จะให้ท่านได้ชมนะครับด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านนะ เมื่อท่านชมแล้วนะครับนะท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ หรือว่าท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเห็นว่า ตรงไหนมันเป็นประเด็นตรงไหนมันมีปัญหาก็สามารถที่จะโทรเข้ามานะครับนะโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวและก็คำตอบเดียวนะครับที่ผมจะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นต้องขออนุญาตจริงๆนะครับนะ มาในทุกคลิปทุกวิดีโอนั่นแหละนะ จะไม่ได้รับตอบเก๊แท้นะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดี แต่จริงๆแล้วถ้าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับที่สำคัญนั้นก็จะเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของผู้คน และคนที่จะถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นตัวท่านนี่แหละไม่รู้ว่าใครถามมานะครับนะมีดผมเก๊ไหมครับมีดผมแท้ไหมครับประมาณนี้ถ้าตอบเก๊ขึ้นมาเมื่อไหร่นะ นะครับจริงๆถ้าเราจะตอบความจริงนี่ก็ตอบได้นะครับตอบได้แต่ตอบไปแล้วอย่างที่ผมบอกมันไปทำลายนะไปทำลายความรู้สึกของ ตัวท่านเองนั่นแหละก่อนนะครับนะไม่ใช่ใครนะไม่ใช่ใครอันนี้เรียนมาให้ท่านทราบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ผมขออนุญาตนะครับมาในทุกคลิปทุกวิดีโอนั่นแหละนะเขาเรียกว่าบอกกันก่อนทะเลาะกันก่อนว่ากันง่ายนะครับดีกว่า มาบอกกันแล้วก็มาทะเลาะกันทีหลังว่ากันง่ายนะก็เป็นอันว่านะครับขออนุญาตจริงๆก็จะไม่ตอบนะ ของดีของแท้ของใช่นะครับอย่างที่ผมได้เคยเรียนท่านไปนะครับนะ ของจะดีก็ดีอยู่ที่ตัวมีดนั่นแหละนะครับนะของจะใช่ก็ใช่อยู่ที่ตัวมีดนั่นแหละว่ากันง่ายนะ เอ่อไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกนะไม่ได้อยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่ตัวมีด ไม่ได้อยู่ที่กระดาษนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะก็ขออย่างเดียวก็คือให้ท่านได้ค่อยๆศึกษาค่อยๆชมนะครับ ที่ถามไม่ตอบเพราะอะไรนะครับต้องการให้ท่านเนี่ยเข้าไปศึกษาเรียนรู้ในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ผมได้ทำไว้นะครับนะ ก็อย่างที่ผมเรียนท่านนะในทุกคลิปทุกวิดีโอมีดที่ทุกคณาจารย์นะครับนะที่ได้มามาให้ท่านได้ดูในหน้า กล้องนี้นะครับก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ผ่านการคัดเลือกผ่านการคัดกรองจากประสบการณ์ตรงของผมนี่แหละนะ ในฐานะผมเองก็อยู่บนเส้นทางเครื่องรางมาค่อนข้างยาวนานนะค่อนข้างยาวนานเรียนท่านอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าหลายสิบปีว่ากันง่ายนะครับก็ ได้อาศัยประสบการณ์ตรงนะครับนะบนเส้นทางเครื่องรางนี่แหละได้ นำเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างมาให้ท่านได้ชมนะก็ นั่นแหละครับเมื่อชมแล้วนะครับก็ติดปัญหาตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ